I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตลิเวอร์พูลเกมเยือนแมนยูอัปเดตก่อนเกมแดงเดือด แฟนบอลต้องไปฟังนะครับเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตความพร้อมของลิเวอร์พูลนัดเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมชูโมซาลาห์กับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นแข้งระดับโลกทั้งคู่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยทั้งข่าวดีและข่าวร้ายของทีมก่อนเกมไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคมนี้โดยทางเคอร์ติสโจนกองกลางดาวรุ่งน่าจะพร้อมลงสนามแต่ติเอโกอาคันโตรามิดฟิลด์ทีมชาติสเปนหมดสิทธิ์ลงเล่นแน่นอน เคอร์ติสโจนนะครับในวัย 20 ปีบาดเจ็บคนขาหนีบจากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีทำให้ไม่ได้ลงเล่นในนัดเจอกับวัตฟอร์ดและแอตเลติโกมาดริดส่วนติเอโกในวัย 30 ปีบาดเจ็บที่น่องนะครับตั้งแต่นัดเปิดรังแอนฟิลด์ชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเคอร์ติสโจนจะลงซ้อมเต็มที่กับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้เขาน่าจะได้ลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้ส่วนติเอโก้ก็กลับมาวิ่งได้แล้วมันเป็นสัญญาณที่ดีบางทีก็อาจจะได้กลับมาก่อนพักเบรกทีมชาติหรือถ้าเอาให้แน่นอนก็หลังจากนั้น ส่วนกรณีที่โอเล กุนนาร์ โซลชากุนซือปีศาจแดงเคยเหน็บมาถึงตัวเองว่ายูไนเต็ดได้จุดโทษน้อยลงเพราะเจอร์เก้นคล็อปออกมากล่าวหาแมนยูหลังจากที่กุนซือรายหนึ่งบอกว่าเป็นทีมที่ได้เยอะมากกว่านั้นเจอร์เก้นคล็อปก็แสดงความเห็นว่าผมคิดว่าตอนนี้โอเล่พูดเรื่องนี้พวกเขาได้5จุดโทษส่วนเราได้2จุดโทษไม่เอานะเราทุกคนก็รู้ดีว่าไม่สามารถไปมีอิทธิพลต่อกรรมการได้หรอก พร้อมกันนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปยังปฏิเสธที่จะเปรียบเทียบระหว่างโมเมดซาลาห์สตาร์ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลกับคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ว่าใครเก่งกว่ากันโดยยกย่องทั้งคู่เป็นแข้งระดับโลกเหมือนกัน ทำไมพวกเราต้องเอาไปเปรียบเทียบพวกเขาด้วยล่ะครับทั้งคู่เป็นนักเตะระดับโลกเท้าซ้ายของบางโมอาจจะดีกว่าอยู่บ้างขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดก็เจ๋งกว่าเล็กน้อยในเรื่องของการอากาศและเท้าขวาโดยทั้งคู่มีความเร็วและกระหายที่จะทำประตูเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ไมเคิลเว่นทำนายผลคู่แมนยูลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดมีทีมต้องน้ำตาตก ไมเคิลเว่นนะครับอดีตดาวยิงชื่อดังของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ทำนายผลคู่การแข่งขันระหว่างปีศาจแดงปะทะลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือด ไมเคิลเว่นกองหน้าทีมชาติอังกฤษชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดแดงเดือดในวันที่ 24 ตุลาคมนี้ โอเว่นกล่าวว่าผมแทบจะรอเกมนี้ไม่ไหวแล้วแมนยูต้องพบกับความผิดหวังหลังแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกนัดล่าสุดพวกเขาสร้างโอกาสได้พอสมควรแต่สำหรับเกมรับแล้วพวกเขาทำให้มันง่ายเกินไปที่จะให้เลสเตอร์ซิตี้ได้โจมตีพวกเขาดูเปิดเกมไปสำหรับผมนะครับดังนั้นโซชาจะต้องปรับปรุงสมดุลในจุดนี้ให้ได้ส่วนลิเวอร์พูลสิ่งเดียวที่ผมจะพูดก็คือโมซาลาห์คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและตอนนี้เธอเป็นงานหนักสำหรับเกมรับของยูไนเต็ดที่จะต้องจัดการกับโมซาลาห์ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายูไนเต็ดจะเล่นได้ดีกว่าเกมกับเลสเตอร์ซิตี้แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะได้สำเร็จเรามาดูกันว่าซาลาห์จะเป็นหนึ่งในคนที่ยิงประตูได้หรือไม่โดยทำนายผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้กับลิเวอร์พูล1-2 นะครับ อดีตแข้งสิงห์เตือนเกตาต้องยิงให้ลิเวอร์พูลมากกว่านี้หากไม่อยากนั่งเป็นตัวสำรอง โทนี่คาสตาลิโน่นะครับอดีตแข้งดังของสิงห์บลูออกลงเตือนนาบีเกต้ามิดฟิลด์จอมเจ็บของลิเวอร์พูลว่าจะต้องหัดยิงประตูกับทีมได้เยอะขึ้นนะครับหากไม่อยากตกเป็นตัวสำรองของนักเตะในวัย 35 ปีอย่างเจมส์มิลเนอร์ไปตลอดกาล บอกตรงๆนะครับว่าสถานการณ์ของนาบีเกต้าภายในทีมลิเวอร์พูลไม่ค่อยที่จะปกติสักเท่าไหร่นักทั้งที่เขาคือนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปลงทุนซื้อล่วงหน้ามาด้วยค่าตัวสูงถึง 53 ล้านปอนด์กองหน้าผู้เคยยิงให้กับเชลซีได้ 8 ประตูเก่ากับทอสปอร์ตคุณลองมองไปรอบๆแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเริ่มจากวานิดุมที่ย้ายไปอยู่กับเปเชเอเลียตที่ต้องเจ็บและพักยาวตีโก้เจ็บไปเดือนกว่าแล้วแถมล่าสุดเคอร์ติสโจนนะครับก็เดี้ยงเพิ่มอีกคนแต่ล่าสุดนะครับเคอร์ติสโจนนั้นหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เกต้ายังไม่ได้รับการการันตีตัวจริงท่ามกลางช่วงเวลาแบบนี้เลยเจอร์เก้นคล็อปเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าพอเหลือแค่เกต้ากับเชมเบอร์เลนแค่2คนจะให้ใครเป็นตัวหลักก่อนดีจึงพยายามหมุนเวียนใช้งานเพื่อทดสอบคุณภาพไปเรื่อยๆและเปิดโอกาสให้ลงสนามกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วยเกต้ายิงประตูสวยๆจากนอกกรอบเขตโทษได้2ลูกแล้วแต่สิ่งที่เขาขาดหายไปก็คือความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอโดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์แบบนี้แต่หากยังรักษามาตรฐานเอาไว้ไม่ได้เหมือนเดิมอนาคตจะถูกถดถอยลงไปเรื่อยๆจนเผลอๆกลายเป็นตัวสำรองของรุ่นใหญ่วัย 35 ปีอย่างเจมส์มิลเนอร์แบบถาวรเลยด้วยซ้ำระวังจุดนี้ให้ดี ลิเวอร์พูลเตรียมปาดหน้าทุกทีมนะครับด้วยการยื่นเงินจำนวน 59 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชเข้าสู่ทีมในทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคม สโมสรลิเวอร์พูลครับยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดูซานวลาโฮวิชก่อนหน้าทีมชาติเซอร์เบียอยู่ตลอดเวลาและมีรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลต้องการตัวกองหน้ารายนี้ออกมาจากอ้อมอกของฟิออเรนติน่าในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ในทันทีที่หวังเพื่อปาดหน้าสโมสรยักษ์ใหญ่ทีมอื่นในยุโรปที่สนใจในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันและจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางฟิออเรนติน่าก็ออกมายืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์หน้า โดยล่าสุดนะครับตุ๊ตสปอร์ตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลียืนยันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะทุ่มเงินจำนวน 70 ล้านยูโรหรือ 59 ล้านปอนด์ให้กับทางฟิออเรนติน่าปล่อยตัวดูซานวลาโฮวิชออกจากทีมในทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยลิเวอร์พูลมองว่าค่าตัวจำนวน 59 ล้านปอนด์นี้น่าจะเพียงพอสำหรับค่าตัวของนักเตะในวัย 21 ปีรายนี้โดยสื่อรายนี้ยังกล่าวต่อไปว่าดูเหมือนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่มีโอกาสที่จะคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชเข้าสู่ทีมได้มากที่สุดนั่นเพราะทีมคู่แข่งทีมอื่นตั้งเป้าคว้านักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าด้วยกันทั้งนั้นแต่สำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้พวกเขากำลังมีความคิดใหม่ที่จะหันมายื่นข้อเสนอในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยเพื่อเป็นการปาดหน้าคู่แข่งทุกทีมที่สนใจในตัวของดูซานวลาโฮวิชเช่นเดียวกับพวกเขา ดังนั้นเราอาจจะได้เห็นลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินมหาศาลอีกครั้งเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมตั้งแต่วันแรกที่ตลาดเปิดทำการโดยทางลิเวอร์พูลยืนยันว่าดูซานวลาโฮวิชคือเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของพวกเขาและต้องการนำตัวเข้าสู่ทีมให้เร็วที่สุดนั่นเพราะช่วงตลาดเดือนมกราคมลิเวอร์พูลจะไม่มีนักเตะกองหน้าที่เก่งที่สุดอย่างโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่อยู่ภายในทีมดังนั้นการที่จะให้ทีมไม่เสียสมดุลแล้วก็ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องคว้ากองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกองหน้าในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ทางด้านเจ้าหน้าที่ของสโมสรฟิออเรนติน่าก็ได้มายืนยันว่าในเวลานี้มีหลายสโมสรในยุโรปที่กำลังให้ความสนใจกองหน้าในวัย 21 ปีรายนี้นั่นก็คือยูเวนตุส แมนเชสเตอร์ซิตี้และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลคือทีมที่จริงจังที่สุดในดีลนี้นะครับและค่าตัวจำนวน 59 ล้านปอนด์นั้นน่าจะเพียงพอสำหรับการทำให้การย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นโดยฤดูกาลนี้ดูซานวลาโฮวิชยิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงสนาม 9 นัดในศึกกัลโชเซียอิตาลีและกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีต่อเนื่องนั้นจึงไม่แปลกอะไรเลยที่เห็นหลายๆสโมสรใหญ่ในยุโรปจะแข่งขันกันตามล่าลายเซ็นนักเตะรายนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 ตุลาคม